เพื่อนพามาเก็บยานางจ้า เก็บยานางไปเฮ็ดแกงหน่อไม้จ้า ยานางปลูกไว้หลังบ้านจ้า เก็บวัตถุดิบไปแกงหน่อไม้เฮาจ้า เอาน้ำขุ่นๆ เก็บเอาแต่ใบมันจ้ะ ไปคั้น เก็บลูกโดดกันจ้า จ้า บักพริกน้อยเฮาจ้ะ เก็บเอาผักที่มันมีนำหลังบ้านเฮาเลยจ้า ที่ปลูกไว้ เอาไปใส่แกงหน่อไม้จ้า อันนี้ก็สิเก็บบักแข้งไปใส่นำจ้านี่ เขือพวงของเราจ้ะ มีบ่หลาย ใส่จักหน่อย มาเก็บผักขาไปใส่นำจ้า เก็บผักอีตู่ไปนำจ้า ไปใส่นำกัน ได้วัตถุดิบแล้วลงมือเฮ็ดเลยจ้า จ้า เฮาก็ตำพริกใส่หอมหัวแดง แล้วก็ใส่ตะไคร้ ใส่ข้าวเบือจ้า อันนี้น้ำยานางเราคั้นแล้ว เฮาก็ใส่ลงไปเลยจ้า กับหน่อไม้สดเฮาที่ต้มไว้ แล้วก็ยอดบักอือเฮาจ้า ใส่ลงไปเลย ข้าง อันนี้ก็สิเป็นวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้จ้า ที่เฮาไปเก็บก็มีบักแข้ง ผักอีตู่ ลูกโดด แล้วก็ใบผักขาจ้า อันนี้สิใส่เห็ดนางรมนำเด้อจ้า ใส่แคบหมูนำ ลงมือทำเลยจ้า นี่เฮาก็ค้างหม้อ อันนี้เฮาก็ใส่อิหยังลงไปรวมกันเลยจ้า รวมใส่นำกันเลย อันนี้โรยแบบฟักทองหน่อยจ้า นี่จ้า รอหม้อเดือด แล้วเฮาก็ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปจ้า เห็ดลงไป แกงกินแบบบ้านๆ เฮาจ้าเพื่อนๆ ใส่หยังก็ใส่ลงไปเลยจ้า คันว่าเจ้าของแซ่บปานใดก็ใส่ลงไปจ้า ใส่เห็ดนางฟ้าลงไป แล้วก็รอให้หม้อเดือด เฮาจะมาปรุงอีกเทื่อหนึ่งจ้า เดือดแล้วจ้าเพื่อนๆ เฮาก็ปรุงใส่ปลาแดก ใส่ผงนัวจ้า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสหน่อยหนึ่งจ้า อันนี้เฮาก็เทแคบหมูลงไปเลยจ้า แคบหมูของเฮาใส่สองตัวเลย มีหยังใส่ก็ใส่ลงไปเลยจ้า เฮากินแบบใดแซ่บ เฮาก็เฮ็ดใส่ลงไปเลยจ้า เฮาปรุงเฮาซิมแล้ว รสชาติได้แล้ว เฮาก็ใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ อันนี้ใส่ผักกะแยงนำเด้อจ้า มีหยังใส่ลงก็ใส่ลงไปจ้า ผักกะแยงปลูกไว้คือกันจ้า ใส่ลงไป น่ากินบ่จ้าเพื่อนๆ จ้า โอ้ย หอมคักค่ะ หอม หอมผักกะแยง หอมคัก ใส่ผักแล้วสุกแล้วปิดแก๊สจ้า ตักเสิร์ฟบัดนี้เฮา เสร็จแล้วจ้า แกงหน่อไม้สดของเฮา แกงใส่ทุกอย่าง แกงรวมจ้า น่ากินบ่จ้าเพื่อนๆ จ้า มากินนำกันจ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า สวัสดีจ้า